มาเลยค่ะ
วันนี้เราคุยกอง REIT นะครับ คือค่อยๆค่อยๆฟังคลิปจากพวกเราไปนะครับ เป็นความรู้ทั้งสิ้นเลยนะครับ สำหรับคนที่เล่นกองทุนเนี่ย จริงๆการเล่นกองทุนเนี่ยพี่เคยอธิบายแล้วว่า ถ้าเราจะทำกำไรสักปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เล่นกองทุนก็ได้ ไม่ต้องไปเล่นหุ้นด้วยทีละตัวก็ได้ เล่นกองทุนนี่แหละนะครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
โอเคค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์นะคะ หรือว่ากอง REIT นี่เองนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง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 ย้อนหลังไปย้อนหลังไปอีกหน้า
ทีนี้เรามาดู nature มันก่อน ค่ะ
แนะนำตัวเองสักนิดครับ
อ๋อโอเคค่ะ
<laughs>
ชื่อวรรัตน์ตังวรกุลนะคะ ก็เรียกว่าออยได้นะคะ ดูแลในส่วนของเอ่อ private investment นะคะ ก็เรียกว่าบริการ wealth ครบวงจรนะคะ เราบริษัทหลักทรัพย์ CGS-CIMB เราเนี่ยมีให้บริการในเรื่องของการลงทุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลงทุนหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ กองทุนรวมนะคะ Pri- เอ่อ private fund เรียกว่าอยากลงทุนอะไรก็ตามเนี่ยมาที่โบรกเราได้นะคะแล้วออยเนี่ยก็ดูในส่วนของ
ใช่แล้วก็
wealth ค่ะ
อ่าแล้วก็ติดต่อพี่ออยเลยขอสายคุณวรรัตน์เลยเดี๋ยวเขาจะแนะนำให้ว่าจะไปคุยกับใคร
ได้เลยค่ะยิงตรงมาทางนี้ได้เลยนะคะ
เชิญเลยครับเชิญ ครับผม
โอเคค่ะ งั้นวันนี้นะคะ วันนี้เนื่องจากเนื้อหาเยอะนะคะ เราก็จะข้ามในส่วนของกองทุนที่ที่เราเคยแนะนำกันมาก่อนนะคะ วันนี้เรามาเจาะลึกกันเน้นๆเกี่ยวกับกอง REIT กันนะคะ ทีนี้ถามว่ากอง REIT เนี่ยมันอยู่ในกลุ่มตรงไหนในส่วนของ asset class ต่างๆนะคะ อันนี้ก็เป็นเป็นอินโฟกราฟิกที่ดีนะคะ จากบลจ เอส ซี บี นะคะ เอามาให้ดูกันว่าถ้าเกิดในแง่ของผลตอบแทนเนี่ย เราดูในกองทุนรวม Money Market Fund เนี่ย ก็จะเป็นเรียกว่าได้ผลตอบแทนเบาๆเนาะ ขยับขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นกองตราสารหนี้นะคะ ไปสูงสุดเลยเนี่ยก็เรียกว่าเป็นกอง Equity กองกองทุนรวมหุ้นนะคะ กอง REIT มันก็เข้ามาแทรกอยู่ระหว่างกองตราสารหนี้กับกองหุ้นนะคะ เรียกว่าใครที่ชอบอยากจะรับผลตอบแทนกระแสเงินสดรับเข้ามาอย่างสม่ำเสมอนะคะ ก็ส่วนใหญ่เราก็จะลงทุนในกองทุนรวมตราสารหนี้หรือไม่ก็มาที่กอง REIT กันนะคะ ข้อดีของกอง REIT ที่มันดีกว่าตราสารหนี้คือผลตอบแทนเนี่ยมันยืดหยุ่น มันมีโอกาสได้ผลตอบแทนมากกว่ามากกว่าแค่ดอกเบี้ยหน้าตั๋วเหมือนตราสารหนี้นะคะ อย่างเช่น ถ้าอสังหาริมทรัพย์ที่เราไปลงทุนอยู่เนี่ยแล้วมันมีค่าเช่าเก็บค่าเช่าได้ดีเราก็มีโอกาสที่จะได้เงินปันผลที่สูงขึ้นนะคะ อันนี้ก็เรียกว่ามีโอกาสเติบโตมากกว่าถือแค่กองตราสารหนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็กอง REIT ส่วนใหญ่เนี่ยจ่ายปันผลเรียกว่าปีละไม่เกินสี่ครั้งนะคะ ก็ใครที่ชอบรับกระแสเงินสดนะคะ ชอบเห็นดอกแบบดอกเบี้ยเข้ามาเรื่อยๆในบัญชีเราเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกในการลงทุนหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ถ้าเกิดมามองในแง่ของความเสี่ยงตัวเนี้ยเขาจะอยู่ในกลุ่มของตราสารทางเลือกนะคะ ก็เรียกว่ามีความเสี่ยงเนี่ยอยู่ในระดับที่สูงนะคะ เนื่องจากว่ามันค่อนข้างลงทุนกระจุกในกลุ่มอุตสาหกรรมที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ นะคะอ่าทีนี้ ปกติแล้วค่ะพี่เปี๊ยกเวลาที่เราจะลงในกอง REIT เนี่ยนักลงทุนเนี่ยก็มักจะไปดูกันที่ dividend yield ใช่ไหมคะเพราะว่าจุดเด่นของกอง
อืม
REIT คือได้ dividend yield นั่นเองค่ะใครที่จะหวัง growth กลุ่มนี้ก็ไม่ต้องหวัง growth อะไรเยอะเราเน้น income เข้ามามากกว่านะคะทีนี้เวลาที่เขาจะลงทุนเนี่ยเขาจะดูในเรื่องของ dividend yield gap นะคะก็คืออัตราเงินปันผลที่กอง REIT ตัวนี้ให้เนี่ยเทียบกับอัตราผลตอบแทนจากพันธบัตรรัฐบาลเพราะเป็นการลงทุนที่ไม่มีความเสี่ยงนะคะโดยปกติแล้วเนี่ยถ้า yield gap มันประมาณตั้งแต่ สามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอะค่ะตลาดก็ก็มองว่าเฮ้ยมันคุ้มค่าที่เราจะเอาเงินไปลงใน REIT กองนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกตดูว่าในยุคที่ดอกเบี้ยต่ำอะค่ะ กอง REIT เนี่ยได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยในช่วงที่ผ่านมานะคะเพราะว่าดอกเบี้ยต่ำคุณฝากธนาคารคุณได้
อืมอืม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือไม่ก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่กอง REIT มันให้ตั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับมันมี gap ได้อยู่ถึงแบบ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าที่ผ่านมาเนี่ยกอง REIT มันฮอตฮิตนะคะนอกจากได้ dividend yield ที่โอเคแล้วยังมีโอกาสได้อัตราเอ่อ capital gain ที่สูงขึ้นด้วยนะคะ ทีนี้ผลเสียไอ้ผลกระทบของมันมันก็อยู่ที่ตอนที่ดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นซึ่งก็คือปีนี้นั่นเองกับพี่เปียก็จะไปเห็นว่าราคา
อืมอืม
REIT หลายๆตัวเนี่ยมันตกลงมานะคะเพราะแน่นอนว่าพออัตราผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลปรับตัวสูงขึ้นเนี่ย dividend yield gap มันก็เหลือน้อยลงแล้วนะคะมันก็เลยอาจจะทำให้เสน่ห์ของกอง REIT เนี่ย น่าสนใจน้อยลงนะคะแต่ว่าออยไปอ่าน paper ของหลายๆบลจ.ล่าสุดเลยค่ะเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆค่ายเนี่ยขอให้เข้ากอง REIT กันแล้วเพราะเขาบอกว่าจุดต่ำสุดของอสังหาเนี่ยน่าจะผ่านไปตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมนั้นแล้วนะคะ
อืมอืมอืม
ทีนี้ เราก็มาดูออยก็เลยชวนมาดูกอง REIT ของแต่ละประเทศกันค่ะจะสังเกตเห็นว่าประเทศไทยเราเนี่ยค่ะมีอัตราเงินปันผลเนี่ยให้สูงที่สุดเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆจริงๆอันนี้เป็นข้อมูลเก่าแล้วแต่ออยเช็คล่าสุดเนี่ยก็
อืมอืม
dividend yield gap นะคะของประเทศไทยเราเนี่ยตอนนี้อยู่ประมาณ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยที่เราเคยลงทุนกันทั่วไปด้วยนะคะ
อืมอืม
ค่าความผันผวนก็ต่ำนะคะแล้วก็อีกตัวนึงคือสิงคโปร์นะคะก็เลยเนี่ยสังเกตดูว่าบลจ.ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไปลงในไทยกับสิงคโปร์กัน
อืม
นะคะในส่วนของประเทศอื่นๆเนี่ย dividend yield อาจจะไม่ได้ดึงดูดเท่ากับของเรา นะคะ กลับไปชวนไปดู past performance ย้อนหลังกันค่ะว่ากอง REIT เนี่ยมันเคยโดดเด่นหรือผลผลตอบแทนเป็นยังไงบ้างนะคะอันนี้ก็เป็นข้อมูลของ asset class ต่างๆนะคะในช่วงปี ที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม จนถึงปี สองพันยี่สิบสอง นะคะก็จะเห็นว่ากอง REIT เนี่ยเคยทำผลตอบแทนได้ดีมากเลยในปี สองพันสิบสี่ นะคะแล้วก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็บวกไป สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ตั้งแต่ที่จะเริ่มมีการเปิดเมืองเนี่ยค่ะกอง REIT ก็กลับมากันแต่ว่าพอปี สองพันยี่สิบสอง ปีของเราเนี่ยมันเริ่มมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็จะเห็นว่ากอง REIT เนี่ยได้รับผลกระทบไปอยู่พอสมควร
อืม
ค่ะ ชวนมาดูแต่ละประเภทของกอง REIT กันละค่ะ กอง REIT นะคะ ออยแบ่งเป็นกลุ่มแรกก่อนเลยก็คือกลุ่มกอง REIT ที่เขาลงในประเทศไทยอย่างเดียวนะคะซึ่งในประเทศไทยอย่างเดียวเนี่ยมันมีตั้งแต่กองที่ลงเฉพาะกลุ่ม
ครับ
property fund กับกลุ่มที่เป็น infrastructure fund ด้วยนะคะ
อืม
เราดูจากชื่อได้เลย ถ้าเกิดเป็น property and infrastructure เนี่ยก็คือเขาลงทั้งกอง infra กับกอง REIT นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นกลุ่ม property อย่างเดียวเนี่ยเขาก็ลงแค่เฉพาะในส่วนของ REIT ในส่วนของ property นะคะ ทีนี้มาดูผลตอบแทน ผลตอบแทนเนี่ยจากที่เราดูเนี่ยกอง REIT ของไทยเนี่ยก็เรียกว่าต้องดูเลยว่า Fund Manager เนี่ยบริหารจัดการกองกันเป็นยังไงนะคะ เราก็จะเห็นว่าของธนาชาติอะค่ะ T-Prop Infra Flex เนี่ยทำผลตอบแทนในระยะสั้นได้ดี รวมถึงในระยะยาวช่วง สาม ปีก็ดีกว่าเพื่อน ระยะ หนึ่ง ปี จริงๆ ออยเรียกว่าทางระยะสั้นและและระยะยาวเนี่ยเขาทำผลตอบแทนได้ดีทั้งสองช่วงเลยนะคะ ทีนี้ ก็เลยจะชวนมาดูไส้ในกันค่ะ ไส้ในนะคะของกอง T-Prop Infra Flex นะคะเขาก็ลงทั้ง REIT ของไทยแล้วก็ Infrastructure ที่อยู่จดทะเบียนอยู่ในประเทศไทยด้วย
อืม
เราไปดูในส่วนของ Holding ค่ะ ก็จะเห็นว่ามันเป็นตัวที่เราเห็นกันอยู่ในตลาดหุ้นกันอยู่แล้วล่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกอง REIT ของ Lotus นะคะ ของ ซี พี เอ็น นะคะ Thailand Future Fund อะไรต่างๆนะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของ T-Prop Infra Flex นะคะ แล้วออยก็เอาอีกกองนึงมาเทียบให้ดูกัน ที ที เอช REIT นะคะ กองของ Tisco ค่ะ ก็คือตัวนี้ ตัวนี้เพิ่งออกกองมาไม่นานนะคะ ก็จะมีผลตอบแทนย้อนหลังถึงแค่ หนึ่ง ปีนะคะ กองนี้เนี่ยหน้าหน้า holding เขาจะต่างกับคนอื่นนิดนึง เพราะเขาไปถือพันธบัตรรัฐบาลอยู่ประมาณ สิบสองจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะคะ
อืม
แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกกอง REIT แล้วก็ Infrastructure เหมือนกันค่ะ อีกกองนึงค่ะ กอง เอ็ม พี ดี ไอ เอฟ เอ็ม พี นะคะ กองนี้เป็นของ เอ็ม เอฟ ซี ค่ะ กองนี้ไม่ได้ลง Infra นะคะ ลงแค่เฉพาะไทย REIT นะคะ ในหน้ากองของเขาเนี่ยก็จะเป็นแค่ REIT อย่างเดียวนะคะ ซึ่งแต่ละกองอ่ะอย่างกอง T-Pop Infra เนี่ยก็กอง T-Pop Infra Flex เนี่ยก็จ่ายเงินปันผล Tisco ไม่จ่าย แล้วก็ เอ็ม เอฟ ซี ก็คือจ่ายเงินปันผล ไปดู Max Drawdown ค่ะ ก็คือว่าในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาเคยลงไปต่ำสุดเนี่ยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ก็หนักอยู่เหมือนกันนะคะ ไม่แพ้กับไม่แพ้กับพวกตลาดหุ้นนะคะ ก็ลบไปได้ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะคะ กอง Tisco เนี่ยลบไป ยี่สิบสี่จุดแปด แล้วก็กอง เอ็ม เอฟ ซี ลบไป สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ค่ะ อันนี้ก็เป็นค่าธรรมเนียมนะคะ มี Front End นะคะ ก็อย่างของตัวที่เราเลือกที่เราชอบก็คือเป็น T-Prop Infra Flex นะคะ ค่า Front End เนี่ย หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี Total Expense Ratio เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ Settlement Date ก็ T บวกสี่ ค่ะ ส่วนใหญ่ประมาณนี้ นะคะ อ่ะอันนี้คือกลุ่มแรกลงเฉพาะใน REIT กับ Infra ของไทยอย่างเดียว
ครับ
กลุ่มที่สอง จริงๆเราชอบกลุ่มนี้ค่ะพี่เปียก
อืมอืม
กลุ่มนี้เนี่ยลงเป็นผสมทั้งในและต่างประเทศนะคะ
อืมอืมอืม
คนที่ทำผลตอบแทนได้ดีที่สุดก็จะเป็นกอง เอส ซี บี พี ไอ เอ็น นะคะมีสอง
อืม
type มี A กับมี D A ก็คือสะสมมูลค่า D คือจ่ายเงินปันผล อีกคนหนึ่งที่มาค่อนข้างสูสีกันก็คือ เค ที พี ไอ เอฟ นะคะของกรุงไทย แล้วก็มีอีกกองนึงก็คือกองของ ยู โอ บี ชื่อ ยูฟิน ค่ะ
อืม
อันนี้ออยจะพยายามคัดเฉพาะกองที่แบบมี performance ดีๆมามาแกะไส้ในกันนะคะแต่ว่าในส่วนของ
อ่าอ่า ครับ
Principal ไอ พี โอ พี กับ ที เอ็ม บี พี ไอ พี เอฟ เนี่ยเขาก็ลงในกอง REIT ทั้งไทยและต่างประเทศ ซึ่งก็จะเน้นไปที่ไทยกับสิงคโปร์เหมือนกันนะคะเนี่ยแกนเนี่ย
อืม
เอส ซี บี เค แทม Principal ไอ พี โอ พี แล้วก็ ที เอ็ม บี พี ไอ พี เอฟ เนี่ยก็เน้นเน้นคล้ายๆกันก็คือมีไทยกับกับสิงคโปร์ประมาณครึ่งๆนะคะ เรามาดูตัวที่เราชอบเลยก็คือตัว เอส ซี บี พี ไอ เอ็น ค่ะ เอส ซี บี พี ไอ เอ็น เนี่ยเขาลงใน REIT แล้วก็ใน Infra ของไทยและต่างประเทศ แต่ก็ต้องบอกว่าก็เรียกว่าไทยครึ่งสิงคโปร์ครึ่งอะค่ะนะคะ ไปดูจากหน้าหน้า holding ของเขาเนี่ยก็จะมีอย่างกอง อ่ะ แอล พี เอฟ นี่ก็ของไทยนะคะ Ascendas นี่ของสิงคโปร์ Capital Land ของสิงคโปร์ค่ะ ก็เรียกว่าไทยกับสิงคโปร์คู่กัน แล้วก็กองเนี่ยป้องกันความเสี่ยงอยู่ประมาณเกือบเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีทั้งแบบจ่ายปันผลกับแบบไม่จ่ายปันผล แม็กดอดาวสวยค่ะพี่ติดลบอยู่แค่ลบ แปดจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองในช่วงห้าปีที่ผ่านมา
อืมอืมอืม
นะคะ อีกกอง เค ที พี ไอ เอฟ นะคะของกรุงไทย ก็ลักษณะคล้ายๆกันค่ะ เราก็ไปลงในกอง REIT ทั้งของไทยแล้วก็ของสิงคโปร์ค่ะ มีป้องกันความเสี่ยงเรื่องค่าเงินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีทั้งแบบจ่ายปันผลและแบบไม่จ่ายปันผล แม็กดอดาวก็อยู่ที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยูฟินจริงๆอ่ะตัวเนี้ยไม่ค่อยอยากจะเอามาลงเท่าไหร่เลย เพราะว่ามันต้องเรียกว่ามันเป็นอะไรดีล่ะ มันเป็น flexible income fund นะคะ เป็นกองทุนรวมผสม กองทุนรวมผสมคืออะไรก็คือเขาสามารถปรับพอร์ตได้ค่ะพี่ช่วงที่ตลาดไม่ดีเขาอาจจะไปถือตราสารหนี้เยอะหน่อย
อืมอืมอืม
คือเรียกว่าไม่ได้มาลงแค่เฉพาะกลุ่ม REIT อย่างเดียวตลอดเวลา
อืมอืมอืม
นะคะ ในหน้ากองของเขาเนี่ยก็จะมีกองทุนรวมของ ยู บี เอส นะคะ เนี่ยกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมดิจิทัลของไทยก็มี มี iShare Global REIT ก็เรียกว่าปรับพอร์ตหน้าหน้ากองเองนะคะ ตามที่ผู้จัดการกองทุนเห็นว่าเหมาะสมนะคะ แล้วก็ป้องกันความเสี่ยงค่าเงิน แปดสิบเจ็ดจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่จ่ายปันผลนะคะ แต่ว่าเขาจะมีเป็นกอง redemption เนาะ A เนี่ยก็คือ auto redemption อารมณ์เหมือนจ่ายเงินปันผลนะคะ แต่ว่าเราไม่ต้องโดนหักภาษีนะที่จ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ เขาเรียกว่า re อ่าเป็นเป็น
อืม
auto redemption N ก็คือว่าไม่ได้จ่ายเงินปันผลนะคะ ก็ขายคืนตามปกติไป ชวนมาดูกราฟกลุ่มนี้กันค่ะ สังเกตดูนะคะ เนี่ยสีสีเนี่ยนะคะ สีสีเนี่ยคือไม่นับ ยูฟิน กับที่ไม่ว่าจะเป็น เอส ซี บี พี ไอ เอ็น เอ เค ที พี ไอ เอฟ Principal ไอ พี โอ พี หรือว่า ที เอ็ม บี พี ไอ พี เอฟ เนี่ย ทั้งสี่กองเนี่ยลงคล้ายๆกันก็คือลงใน REIT ไทยกับสิงคโปร์นะคะ มันก็จะผลตอบแทนเนี่ยไปใกล้ๆกัน ที่เหลือก็อยู่ที่ Fund Manager แล้วล่ะในการที่จะเลือกกอง REIT ว่าเขาจะเอากอง REIT เข้าออกตอนไหนนะคะ ในส่วนของ ยูฟิน เนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างจากเพื่อนนิดนึง เพราะว่าเขาไป weight พวก global REIT ค่อนข้างเยอะกว่านะคะ เวลาลงเนี่ยได้รับผลกระทบจากการขึ้นดอกเบี้ยของอเมริกาเนี่ยมันก็จะลงแรง แต่ชวนไปดูสามปีกับพี่ดูไกลๆนะคะช่วงสามปีก็จะเห็นว่า ยูฟิน เนี่ยสามารถทำผลตอบแทนได้ดีเลยนะคะสามปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เรียกว่าผลตอบแทนติดลบน้อยกว่าเพื่อนนะคะแล้วก็ เอส ซี บี พี ไอ เอ็น เอ ก็เป็นตัวที่สองที่ได้ผลตอบแทนดีรองลงมานะคะก็เอาเป็นว่าเราชอบกลุ่มนี้ละค่ะคือกลุ่มที่ลงทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะเพราะว่า REIT ไทยอะค่ะพี่มัน REIT ไทยเนี่ยมันข้อดีคือมันได้ dividend yield ที่ดีแต่ REIT สิงคโปร์เนี่ยเสน่ห์คือมันเป็นเหมือน REIT hub นะคะของของโลกเราเนี่ยแล้วก็มี sector หลายๆ sector ที่ไทยไม่มียกตัวอย่างเช่น Data Center ซึ่งตอนนี้เขาก็ไปเช่าอยู่ที่สิงคโปร์นะคะก็เรียกว่าเราก็เลยอยากให้ลงทุนในลักษณะที่ว่าเป็นทั้ง
อืม
REIT ไทยและ REIT ต่างประเทศซึ่งกองที่เราแนะนำก็นี่แหละค่ะ เอส ซี บี พี ไอ เอ็น นะคะอ่ะที่เหลือก็จะชวนไปท่องกอง REIT ในต่างประเทศกันค่ะ REIT ในต่างประเทศเนี่ยก็มีหลายกลุ่มเลยนะคะอ่ะออยแบ่งจริงๆอ่ะเราสามารถแบ่งจาก
ครับ
performance ได้เลยค่ะก็จะเห็นว่าในช่วงที่ REIT ราคาตกลงมาเนี่ยตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยจะเห็นว่ากอง REIT ในกลุ่มของเอเชียเนี่ยได้รับผลกระทบน้อยที่สุดนะคะ global รองลงมาอ่ะ ยู เอส อ่ะจริงๆต้องเป็น ยู เอส รองลงมาแล้วก็ global เนี่ยหนักหน่อยแต่ที่หนักที่สุดเลยก็คือยุโรปค่ะพี่ผลตอบแทนเนี่ยแย่ที่สุดเลยนะคะ
อืม อืมอืม
ชวนไปดูรายละเอียดของกอง REIT กันนะคะว่าหากใครสนใจจะไปลงในกอง REIT ต่างประเทศเนี่ยก็แบ่งกลุ่มมาให้นะคะกลุ่มแรกคือกอง REIT ที่เป็นเอเชียนะคะลงในประเทศเอเชียมีตามนี้นะคะถ้าเป็นสิงคโปร์เนี่ยใครที่อยากลงเฉพาะในกอง REIT ของประเทศสิงคโปร์เลยเนี่ยตอนนี้เรามีกอง One Prop นะคะ เอส จี ก็จะเป็นกองที่เขาเป็น
อืม
Feeder Fund ค่ะไปลงในกองแม่กองเดียวนะคะกองแม่ชื่อ Phillip Singapore Real Estate Income Fund กองแม่ก็เป็น Passive Fund ด้วยค่ะก็คือลงทุนล้อตามดัชนีนะคะก็เรียกว่าใครชอบ
สิงคโปร์
สิงคโปร์เพียวๆนะคะอ่าก็ไปที่กองนี้ค่ะ One Prop เอส จี นะคะ
อืม
แต่ถ้าใครชอบ Japan ค่ะพี่กอง REIT ที่ลงในเฉพาะแค่ประเทศญี่ปุ่นอย่างเดียวเนี่ยก็ไปที่ ที เจ REIT นะคะ ที เจ REIT เนี่ยเป็นของ Tisco ค่ะก็เป็นกอง Feeder Fund เหมือนกันค่ะไปลงในกองแม่ที่ชื่อ Next Fund Tokyo Stock Exchange REIT Index อี ที เอฟ นะคะซึ่งกองเนี่ยเขาก็เป็น Passive Fund ค่ะลงทุนล้อตามดัชนีนะคะอันนี้ก็เน้นๆไปที่ประเทศญี่ปุ่นอย่างเดียวนะคะแต่ถ้าเกิดใครแบบเอ้ยอยากจะลง REIT ทั้งเอเชียเลยนะคะก็ REIT ของเอเชียเนี่ยมีอยู่สองบลจ.นะคะก็คือของ Tisco ชื่อ ที เอ REIT กับของธนชาติชื่อ T ASEAN Prop นะคะซึ่งสองกองนี้ลงในกองแม่กองเดียวกันค่ะคือ บี แอนด์ ไอ ASEAN REIT Estate Securities นะคะมันต่างกันนิดหน่อยตรงที่ว่ากองของ Tisco ไม่ป้องกันความเสี่ยงเรื่องของค่าเงินแต่กองของธนชาติเนี่ยป้องกันความเสี่ยงเรื่องของค่าเงินนะคะแล้วก็มาอีกกลุ่มนึงค่ะกลุ่มนี้เป็นกลุ่มเอเชียแปซิฟิกค่ะกลุ่มเอเชียแปซิฟิกเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีออสเตรเลียเข้ามาด้วยนะคะก็มีอยู่สองค่ายนะคะค่ายของ King Y กับค่ายของทหารไทย Eastspring นะคะอ่าอันนี้ก็ ตามนี้ใครที่อยากลงในกอง REIT เอเชียก็มาเปิดหน้านี้ดูก็ได้นะคะว่าถ้าไปสิงคโปร์ไป One Prop อ่ะถ้าเกิดไป Japan ก็ไป ที เจ REIT นะคะไปเอเชีย REIT ก็จะมีสองกองแล้วก็เอเชียแปซิฟิก REIT ก็มีอีกสองกองนี้ นะคะ ไปดู global ค่ะพี่ถ้าอยากลงแบบ global REIT เลยอ่ะ REIT ทั้งโลกเลยนะคะ REIT ทั้งโลกเลยเนี่ยก็แบ่งกลุ่มออกมาตามนี้นะคะกลุ่มแรกก็คือเป็นของค่าย เอส ซี บี นะคะของ เอส ซี บี เนี่ยเขาไปลงในกองแม่คือ BlackRock นะคะของค่าย เค แทม อีกค่ายหนึ่งนะคะ เค ที Property เนี่ยไปลงในกองแม่คือ Global Property Equity Fund นะคะแล้วก็ของนายทหารไทย G-Prop เนี่ยก็ไปลงในกองแม่คือ Brookfield นะคะอ่ะอันนี้สามกองนี้ก่อนสามกองนี้เป็น Feeder Fund สังเกตดูค่ะว่าทั้งสามกองเนี่ยคนที่ไปลงใน Global REIT อะค่ะ weight หลักๆเกินครึ่งนึงเนี่ยมันก็คืออเมริกานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่
อืมอืมอืม
REIT อเมริกาได้รับผลกระทบอะไรอะกอง global ก็จะได้รับผลกระทบด้วยเพราะว่ามันมีอเมริกาไปเกินครึ่งหนึ่ง นะคะ ในส่วนของอีกกองหนึ่งค่ะกอง iREIT G ค่ะก็จะเป็นของ เอ็ม เอฟ ซี นะคะอันนี้เขาก็เป็นลักษณะไปลงทุนโดยตรงนะคะก็ไปลงใน อี ที เอฟ ต่างประเทศนะคะแล้วก็ของตัว Principal อีกกองหนึ่ง Principal G REIT นะคะก็เป็น Fund of Fund ค่ะไปลงใน Global Property Security ก็คือกองแม่กองเดียวกับ เค ที Property นะคะแล้วก็มี iShare Global REIT ด้วยนะคะก็จะเห็นว่า Max Drawdown ก็เรียกว่าเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันนะคะที่ลงกันไปนะคะได้รับผลกระทบจากการปรับขึ้นดอกเบี้ยของอเมริกาค่อนข้างเยอะค่ะ อีกกลุ่มหนึ่งกอง Global REIT นะคะก็จะเป็นกลุ่มที่ลงในค่าย Janus กับค่าย บี แอนด์ ไอ Global Real Estate นะคะของค่าย Janus Henderson เนี่ยบลจ.ที่ไปลงนะคะอันนี้เป็นของ เค แซม นะคะแล้วก็อันนี้เป็นของ K Asset ค่ะ ในส่วนของค่าย บี แอนด์ ไอ นะคะก็จะมีของ Land and House กับ Tisco นะคะที่ไปลง ก็ในตอนนี้เราไม่ได้ชอบเท่าไหร่นะคะก็เอา
ส่วนใหญ่ก็ลงที่ลงที่อเมริกาเนอะส่วนใหญ่ลงที่อเมริกาเป็นหลัก
ใช่
อืม
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะค่อนข้างแกว่งตามอเมริกาเยอะนะคะตัวนี้
อืม
ทั้งทั้งทั้งหมดอะค่ะที่เป็น global นะคะทีนี้มันก็มีอีกกลุ่มหนึ่งค่ะพี่ก็คือกลุ่มที่ลงในอเมริกากับในยุโรปนะคะ ค่ายที่ไปลงเฉพาะใน REIT ของอเมริกาเนี่ยนะคะก็คือ ที ยู เอส อาร์ อี ไอ ที นะคะ T เอ่อ ที ยู เอส REIT นะคะของค่าย Tisco นะคะเขาไปลงใน อี ที เอฟ ที่ชื่อ Vanguard Real Estate อี ที เอฟ นะคะซึ่งไอ้ Vanguard เนี่ยเป็นกอง Passive นะคะลงทุนล้อตามดัชนีค่ะ แล้วก็อีกค่ายหนึ่งนะคะค่าย V ค่ะค่าย V เนี่ยเขาชื่อกองว่า วี ยู เอส REIT นะคะค่าย V เนี่ยเขาก็เป็น Feeder Fund เหมือนกันนะคะไปลงในกองแม่กองเดียวซึ่งก็จะเป็นเฉพาะแค่ในอเมริกาเท่านั้นนะคะ แล้วก็สำหรับยุโรปเนี่ยมีอยู่บลจ.เดียวที่ออกมาก็คือของ Asset Plus นะคะ เอ เอส พี อี ยู Pop นะคะอันนี้เขาก็ไปลงในกองของ AXA World Fund นะคะซึ่งไปลงแค่เฉพาะในยุโรปอย่างเดียวเลย นะคะ ชวนไปดูผลตอบแทนค่ะ ถ้าให้เราถ้าดูเป็นกราฟแบบนี้ค่ะ พี่เปียก็จะเห็นว่าญี่ปุ่นนะคะ ในช่วงหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ยผลตอบแทนก็เรียกว่าดีที่สุดนะคะ ในกลุ่มในกลุ่มที่เป็น global REIT นะคะ รองลงมาคือสิงคโปร์นะคะ แล้วก็ในกลุ่มของเอเชียแปซิฟิกเนี่ยกอง King Y นะคะ ก็ทำได้ดีเป็นอันดับสาม Global REIT ยู เอส REIT สังเกตดูว่า Global REIT กับ ยู เอส REIT เนี่ยมันค่อนข้างที่จะล้อไปในทิศทางเดียวกัน เพราะว่า Global มันก็ weight ยู เอส อยู่เกินครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ยุโรปเนี่ยหนักที่สุดนะคะ ก็ตกเยอะกว่าเพื่อนเลยค่ะสรุปค่ะว่าจากที่พูดมาเยอะๆแล้วเนี่ย เราเลือกไปที่กองเดียวเลยค่ะพี่ก็คือ
ครับ
เอส ซี บี พี ไอ เอ็น ค่ะ มีครบทุกทุกอ่าเขาเรียกว่าอะไรทุกประเภทกองทุนนะคะ
ครับ ทั้ง ทั้ง REIT ทั้ง infrastructure
อาจจะชอบแบบเงินปันผล อ่าใช่ REIT Infrastructure ลงทั้งในและต่างประเทศนะคะ
อืม
ชอบแบบเงินปันผลก็เติม D ต่อท้าย ถ้าชอบแบบสะสมมูลค่าก็ไปเติม A ต่อท้าย หรือว่าชอบแบบ
อืม
เอส เอส เอฟ ก็ไปขีด เอส เอส เอฟ นะคะ ถ้าชอบแบบกอง อาร์ เอ็ม เอฟ ก็เป็น เอส ซี บี อาร์ เอ็ม พี ไอ เอ็น ค่ะพี่
โอเคทีนี้เดี๋ยวอาทิตย์ครั้งหน้าเราเรามาคุยเรื่องกองทุน
ครบถ้วน
infrastructure ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
เพราะมันมันมีคำถามเกี่ยวกับ infrastructure ว่ามันจำเป็นต้องลงลง infrastructure ตลอดเวลาใช่ไหมถ้าเป็นกองทุนประเภทนี้
กอง Infrastructure ตามหนังสือชี้ชวนใช่ค่ะพี่มันจะมีแบบไม่น้อยกว่า
อืมอืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืมอืมอืมโอเค
อืม เพราะฉะนั้นถ้าเราไปไปลงในกองที่มันระบุเอาไว้เนี่ยเขาก็จะความยืดหยุ่นของกองมันก็จะยากนิดนึงเนาะ
อืมอืม
แต่ถ้ามันเป็นกอง Prop and Infra เนี่ยเขาก็สามารถขยับได้
อืมเพราะฉะนั้นเราแนะนำให้เลือกกอง REIT กับ infra มากกว่าถูกไหม
ใช่ค่ะ แต่ว่า infra ต่างประเทศมันมีจุดเด่นนิดหน่อยค่ะพี่เปี๊ยกมันมีบางกองเนี่ยที่ไปลงใน
อืม
infra ที่แบบมันน่าสนใจอย่างมันมีกองของ เอส ซี บี ที่ไปลงในท่อน้ำมันเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นมันได้ประโยชน์ขึ้นมา
โอเค
คือเรียกว่ากลุ่มเนี้ยเอาก็เลยยกมาเป็นอีกอีกกลุ่มหนึ่งที่เดี๋ยวเราจะมาคุยเจาะลึกกันครั้งหน้าเลย
อ่าอ่าดีดี อาทิตย์หน้าเราคุยกัน
นะคะ
pure infra เลยนะครับวันนี้เราคุยกอง REIT เป็นหลักแล้วก็แถมกอง REIT ที่มันลง infra ด้วยถูกไหมแล้วเราก็เอาขึ้นมาแนะนำเป็นกอง
ใช่แล้วค่ะ
REIT ผสม infra ด้วยให้ให้ชื่อให้เล่น เอส ซี บี พี ไอ เอ็น ดี เนาะ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าเอาปันผลก็
ได้ครับ
พี ไอ เอ็น ดี ถ้าเอาเป็นสะสมมูลค่าก็เป็น พี ไอ เอ็น เอ ค่ะ
อืมอืมแล้วก็มีทั้ง เอส เอฟ เอฟ ด้วยนะ อาร์ เอ็ม เอฟ ด้วยป่ะเนี่ยอาร์
ค่ะ
เอ็ม เอฟ ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ อาร์ เอ็ม เอฟ ด้วยค่ะ
โอเคโอเควันนี้ครบถ้วนนะครับฝากพี่ออย stop share นิดหนึ่งนะครับ
ทวนค่ะ
อ่าโอเคครับ
แล้วติดคำถามเรื่องกองอินฟราเอาไว้ เดี๋ยวครั้งหน้ามาเจาะลึกกันให้ดูกัน
ครั้งหน้า อ่าครั้งหน้ามาเจาะลึก Infrastructure Fund กันนะครับคือผมยังย้ำนะครับการลงทุนในกองทุนจำเป็นต้องมีความรู้พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลที่น้องออยพามามาฝากเราทุกอาทิตย์เนี่ยน่าสนใจน่าสนใจมากๆเลยดูย้อนหลังได้ที่ YouTube ก็ได้ที่เพจแมงเม่าสำราญก็ได้ขอบคุณมากครับออยครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ